สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาชมรถฝากขายสักหนึ่งคันจริงๆคันนี้นะครับก็จะเป็น Honda Accord นะครับคันนี้ปี 1996 นะครับเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเบนซินนะครับเป็นเกียร์ออโต้คันนี้เป็นรถตีเทิร์น D-Max Gold Series นะฮะพอดีผมก็เลยปล่อยให้พี่ชายนะครับนะฮะก็เอาแค่ทุนนะครับปล่อยให้พี่ชายแกไป นะครับเพราะว่าแกน่าจะถนัดทางรถเก๋งพวกนี้มากกว่านะครับก็สนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อพี่เอได้เลยนะครับสภาพเดี๋ยวผมพาชมอย่างละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงสีสันก็ตีไปสัก 70% นะครับยังดูดีอยู่นะครับผมนะฮะก็จะมีริ้วรอย นะฮะมีไฟที่ชำรุดนะฮะแล้วก็มีตรงจุดยึดกันชนนะฮะ ยางนะฮะก็ค่อนข้างดีอยู่นะฮะยางคู่หน้าจะเป็นคินโตะนะฮะ ปีน่าจะประมาณ 2022 นะครับยางดีนะฮะ ภาษีสิงหา 67 นะฮะ สีสันก็มีโป๊ทำสีมาแล้วทั้งคันนะครับภายในนะฮะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติลันก็ถือว่า นิ่งนิ่มอยู่นะครับนะฮะเบาะก็เป็นหุ้มหนังนะครับผมนะฮะนี่ครับสภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะ คอนโซลยังสวยไม่แตกนะครับมี book service ยังเหลือนะครับคันนี้ก็เล่ม ลูกค้ากำลังส่งมานะครับน่าจะถึงประมาณวันจันทร์นะครับนะฮะ นี่ครับส่วนยางหลังก็จะเป็นลายของ อันนี้อะไร Thunder อันนี้ อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเป็นยางอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะแต่ดอกยางยังดีๆอยู่นะครับปียางก็อยู่ประมาณ นะฮะ น่าจะอยู่ด้านในนะฮะน่าประมาณปี 2020-21 นะครับดูจากยางแล้วนะครับ นะฮะส่วนภายในนี่ครับผม ยังสมบูรณ์แบบนะครับ ราคาไม่กี่หมื่นนะครับนะ คันนี้นะครับพี่ชายแกตั้งอยู่ที่ราคา 39,000 บาทนะฮะสนใจก็ติดต่อพี่เอได้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับนะฮะ นี่ครับป้ายทะเบียนสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ได้ไหมนะฮะ เปิดได้อยู่นะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ท้ายก็ยังเดิมๆนะครับผมนะฮะ ยังท้ายยังเดิมอยู่ หลุมอะไรนะครับ ยางอะไรอยู่ครบนะครับผมนะฮะ ก็คันนี้ผมได้ลองขับเองนะฮะตอนลูกค้าเอามาตีเทิร์นก็ถือว่าขับขี่ช่วงล่างยังดีอยู่เพลาขับดี โช้คต่างๆยังปกติดีนะครับแล้วก็อัตราเร่งเกียร์ต่างๆก็ค่อนข้างดีนะฮะ มีเบียดตรงนี้นิดนึงนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะครับผมนะฮะนี่ครับ สติกเกอร์ลมยางยังอยู่นะแต่ความเดิมนะฮะยังเดิมเดิมอยู่นะครับคันนี้นะฮะเม็ดอาร์คลืมเปิดให้ดูนะครับฝั่งนู้นก็เดิมเช่นกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมวนไปรอบนึงก็ได้เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นะฮะ นี่นะครับ ยังเดิมอยู่นะครับผมสำหรับรถคันนี้ นี่ครับเม็ดอาร์คยังเดิมอยู่โครงสร้างยังถือว่า ยังดีอยู่นะครับ อาจจะมึนนิดนึงนะครับผมนี่พวงมาลัยก็ยังสวยอยู่นะครับเป็นเบรกมือกลางเกียร์ออโต้นะครับผม เครื่องเสียงใช้งานได้แอร์เย็นด้วยนะครับภาษีไม่ขาดนะฮะ นี่ครับผม 39,000 นะครับเอาอะไรมากมาย ประมาณนี้ก็ถือว่า คุ้มนะครับ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอนนะครับ นะฮะดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอน 39,000 บาทนะครับ ติดต่อพี่เอได้เลยเดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะคันนี้ นี่ครับ ยังเดิมอยู่นะครับผมนะ สีสันก็ตี 70% นะครับ นะมาดูห้องเครื่องคันนี้ นะฮะ ตอนนี้รถไม่มีการติดแก๊สนะครับผมนะฮะเป็นเบนซินล้วน ฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบ ซุ้มซอกเดิมนะฮะ เพจอยู่ครบเพจไม่ยับนะฮะเพจสวยคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนหมดสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คชัดเจนซุ้มซอกเดิมเครื่องยนต์เป็น 2002 นะครับผมนะฮะเป็นตัวเกียร์ออโต้ นะฮะเลขเครื่องเป็นเครื่องเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะดูจากรหัสเลขเครื่อง กับตัวเพจนะครับยังเป็นตัวเดียวกัน number เดียวกันตัวเลข body นะครับแชสซีหรือ body นะครับก็ตัวเดียวกันนะฮะแสดงว่าเครื่องไม่มีการเปลี่ยนแน่นอน body ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวพาลองขับสักหน่อยนะครับว่ารถราคา 39,000 น่าใช้หรือเปล่านะครับ นี่ครับติดง่ายนะครับผม สตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์เย็นนะฮะแต่คอมแอร์ก็จะมีเสียงดังนิดๆนะครับก็คือเสียงมันหอนนะฮะ แต่เย็นนะฮะแต่แอร์แต่เย็นแอร์เย็นอยู่นะครับผมนะฮะระบบพัดลมใช้งานได้ปกติกำลังเครื่องยนต์นะฮะ ยังดีอยู่นะครับผมระบบหม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำเดิมโรงงานอยู่นะครับผมนะฮะจะเป็นทองเหลืองทองแดงแบบนี้นะครับผม นะฮะ ก็ เบนซินก็จะร้อนเร็วนิดนึงนะฮะ เปิดดูได้เลยนี่ครับ นี่ครับน้ำไม่ดันนะครับขาดเพียงแค่ในตัวของ น้ำยาเท่านั้นเองก็ไปไล่ทิ้งแล้วก็เติมน้ำยาเอาใหม่นะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเราล้างห้องเครื่องให้แล้วนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะมีตำหนิตรงนี้นะไฟมุมขวาพลาสติกหายไปนะครับ อันนี้ นะฮะต้องคุยกับพี่เอานะครับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้เอากำไรคันนี้กับแกนะครับเอาแค่ทุนเฉยๆ นะฮะ ขอรัดเข็มขัดนิดนึงนะฮะ ระบบเข็มขัดใช้งานได้ดีแอร์เย็นนะครับผม เครื่องเสียงมีพร้อมนะครับผมใช้งานได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะช่วงล่างดีนะครับก็คือเมื่อกี้นะครับถ้าช่วงล่างมีปัญหานะครับ โดดขึ้นโดดหลุมก็จะมีเสียงของพวก เบ้าหัวโช้คต่างๆนะครับผมแต่คันนี้ไม่มีนะครับเพลาขับเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับผมเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกติดี นะฮะนี่ครับใส่เกียร์ถอย ก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ดังเมื่อใกล้วัตถุนะครับนี่ดังตรงนี้ นะเห็นไหมครับก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างครบปกติ นะฮะ เกียร์ยังดีนะฮะเวลาเราเหยียบนะฮะเราใส่เกียร์แล้วเหยียบเบรกรถจะไม่ drop นะฮะก็แสดงว่าระบบเกียร์ปกติเครื่องยนต์ทำงานปกติวัดรอบใช้งานได้เกจน้ำมันใช้งานได้ความร้อนใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นด้วยนะฮะ ลองขับนะครับรถคันนี้ 39,000 ปี 1996 สนใจติดต่อพี่เอได้เลยผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างส่วนรถคันนี้นะครับก็จะจอดอยู่ที่ผมเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นส่วนท่านใดที่อยากจะดูนัดดูรถก็ต้องโทรหาแกก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางไม่งั้นเผื่อลูกค้านัดแล้วมันจะเสียเวลานะครับผมนะ นี่นะครับผมนะเพราะการขับขี่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับรถปีประมาณนี้นะครับ นะฮะระบบเกียร์ออโต้ยังถือว่าเสถียรดีอยู่อาจจะมีบ้างเป็นบางจังหวะเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราขี่แบบทั่วไปไม่ได้กดซิ่งเท่าไหร่นะครับ นะฮะเกียร์ก็เปลี่ยน smooth เป็นปกตินะครับถ้าอยากจะดีกว่านี้ต้องไปไล่เปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เอานะครับนะฮะก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้นะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม จุดนี้อันตรายมากนะครับเป็นจุดยูเทิร์นนะครับผมนะฮะเป็นจุดยูเทิร์นที่อันตรายมากนะครับ นะ ก็มันไม่มีที่ยูเทิร์นจริงๆนะครับก็จะ เสียวตูดหน่อยนะครับ นะฮะ มันเป็นจุดยูเทิร์นนะฮะแต่เขา ไม่มีเลนให้ยูเทิร์นนะฮะอันนี้ต้องขออภัยนะครับตอนถ่ายรีวิวนะครับ นะฮะ บางคนเขาไม่เข้าใจนะครับว่ามันกลับรถได้นะครับ อ่ะนี่ครับประมาณนี้ 39,000 บาทนะฮะสนใจติดต่อพี่เอได้เลยนะครับผมนะฮะเนี่ยขับดีนะฮะศูนย์ดีปล่อยมือได้เลยนะครับ แอร์เย็นด้วยนะครับ 39,000 บาทนะครับนะฮะสนใจติดต่อพี่เอนะครับ Accord ปี 1996 นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ